สะเอียน ที่แท้คุณไม่ชอบดอกไม้ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมได้เชิญวงดนตรีมาให้คุณไว้แล้ว นาย เป็นยังไง รู้สึกประทับใจใช่ไหมครับ อืม ผู้หญิงแพ้ไม้นี้กันทั้งนั้น แค่โรแมนติกหน่อยพูดเอาใจ เอาอกเอาใจสักนิด หลิงนั่วจะต้องยอมมอบหลิงเซิ่งกรุ๊ปให้ฉันแน่ๆ แนวโน้มการขยายตัวของหลิงเซิ่งกรุ๊ปตอนนี้ ใช้เวลาไม่นานจะต้องแซงหน้าตระกูลเมิ่ง หากเทียบระหว่างเรากับนักแสดงของหลิงจิ้งกับการแต่งงานกับหลิงนั่ว น่าจะได้รับผลประโยชน์มากกว่า นายเป็นคนเลือกเพลงเหรอ ใช่แล้วนั่วนั่ว รสนิยมดนตรีของผมเป็นยังไงบ้าง ผู้ชายที่เพอร์เฟกต์อย่างผม แค่ใช้คำพูดไม่กี่คำเธอจะต้องโผเข้าสู่อ้อมกอดของผมอย่างว่าง่าย ก็งั้นๆ ฟังไปฟังมานึกว่านายจัดงานศพ นายมาหาฉันมีเรื่องอะไร นายท่าน เขามาเพื่อขอคบกับนายท่าน ท่านคิดจะเจรจาเรื่องสมบัติของนายท่านด้วย เขาคิดว่าคุยได้สำเร็จก็ถือว่าฉันแพ้เหรอ สตรีเหล็กผู้แข็งแกร่ง นั่วๆ ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะพูดคุยเรื่องแต่งงานได้แล้วนะครับ นายไม่ใช่จะมายกเลิกงานหมั้นแล้วไปคบกับหลิงจิ้งหรอกเหรอ นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้ผมค้นพบแล้วว่าคนที่ผมรักคือคุณ เป็นคุณมาโดยตลอด นั่วๆ นี่เป็นของขวัญที่ผมซื้อมามอบให้คุณแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะให้ รับสร้อยเส้นนี้ไว้ พวกเราไปจดทะเบียนกันเถอะ ต่อจากนี้หลิงเซิ่งกรุ๊ปของหลิงเซิ่งกรุ๊ปผมจะช่วยคุณดูแลเอง เฮ้ยเฮ้ย เขากำลังแสดงบทละครไอดอลอยู่เหรอ เฮ้อ นายท่าน บนหน้ามันก็เขียนไว้แล้วว่าเกาะผู้หญิงกินน่ะ หลิงเซิ่งกรุ๊ปภายใต้ชื่อตระกูลเมิ่ง จากนี้ตระกูลเมิ่งจะต้องมั่นคงและยิ่งใหญ่แน่นอน หลิงเซิ่งกรุ๊ปภายใต้ชื่อตระกูลเมิ่ง จากนี้ตระกูลเมิ่งจะต้องมั่นคงและยิ่งใหญ่แน่นอน นัวๆคุณก็โอนหุ้นทั้งหมดมาให้กับผม แล้วอยู่บ้านมีลูกให้ผมดูแลพ่อแม่ผมก็พอ ชีวิตแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงต้องการหรอกเหรอ ความโกรธของข้ากำลังจะบังเกิดแล้ว นายท่าน ไม่เอาไม่โกรธ เป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครมาแทนท่านนะ เฮ้ย ข้าไม่ได้โมโหกับอะไรที่มันไร้สาระหรอก เพราะมันไม่ดีต่อใจ ไม่ดีต่อหัวใจ ตับ ม้วม และปอดของข้า เจ้านี่กับหลินจิ้งช่างเหมาะสมกันจริงๆ เดิมทีก็ไม่ได้จะคบกับเขา ก็ถือซะว่าโชคดีไป ถึงข้าจะไม่โกรธแต่ข้าก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะทนได้ นัวนัว ดูเธอสิ ดีใจจนพูดไม่ออกเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพวกเรามา นี่มันอะไรกัน หนังสือยกเลิกสัญญาหมั้น เซ็นชื่อสิ เมิ่งผิง การหมั้นหมายของสองตระกูลถือว่าเป็นโมฆะ นัวนัว คุณล้อผมเล่นใช่ไหม การหมั้นหมายของเราทางผู้ใหญ่สอง ทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้ว จะยกเลิกได้ยังไง ก่อนหน้านี้ฉันได้ติดต่อกับผู้ใหญ่ของทั้งสองตระกูลแล้ว ได้นำหลักฐานความสัมพันธ์ของนายและหลินจิ้งให้กับทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้ยกเลิกสัญญา เมิ่งผิง ของพวกคุณนี่มันจริงๆเลย หมั้นหมายกับลูกสาวคนโตของฉัน แล้วยังมีความสัมพันธ์กับลูกชายคนเล็กของฉันอีก ไม่ต้องเรียกฉันเป็นครอบครัวเดียวกัน ลูกสาวสกุลหลิน ฉันไม่ใช่จะรังแกกันได้ง่ายๆ ฉันต้องการยกเลิกการหมั้นเดี๋ยวนี้ ฮึ ยินยอมก็ดีแล้ว ถือว่าสกุลเมิ่งยังพอมีความรับผิดชอบ หลังจากนี้นัวนัวและเมิ่งผิงไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีก นัวนัว อย่าดื้อรั้นไปเลย หลังจากเราแต่งงานกันผมจะดีกับคุณให้มากๆ ฉันไม่ได้มาเพื่อขอความเห็นชอบจากนาย แต่มาเพื่อแจ้งให้ทราบเท่านั้น จากนี้สกุลเมิ่งกับหลิงเซิ่งกรุ๊ปของฉันเป็นเพียงคู่แข่งกันเท่านั้น อะไรนะ ไม่ได้ ถ้าคุณไม่แต่งงาน หลิงเซิ่งกรุ๊ปจะรวมเข้ากับตระกูลเมิ่งกรุ๊ปของผมได้ยังไง นัวนัว หลิงนั่ว นายยอมรับซะเถอะ การฝันกลางวันมันเป็นโรคติดต่อไหมนะ ข้าไม่ต้องการจะกลายเป็นคนที่หยิ่งยโสเยี่ยงเขา นายท่าน ท่านหยิ่งยโสยิ่งกว่าเขาอีก ฉันบอกให้หยุด นังตัวแสบ หลิหลิงนั่ว เธอจะต้องคบกับชายอื่นอยู่แน่ๆ ทำไมอย่างนั้น ทำไมจะต้องเลิกกับฉันด้วย ฉันเมิ่งผิงผู้เพอร์เฟกต์ เธอจะต้องเสียใจมากๆ ที่เลิกกับฉัน ฉันว่านายไปทำฝันปลอมก่อนแล้วค่อยมาคุยเว้อเถอะ หลิงนั่ว เธอทำไมทำให้ฉันเป็นแบบนี้ แล้วคิดจะจากไปมันไม่ง่ายหรอกนะ ทำไมยังไม่จบไม่สิ้นสักที ก็แค่กำจัดเขาไปให้จบๆเลย ไม่ได้นะนายท่าน เอามือสกปรกสกปรกของนายออกไป วายร้ายมาแล้ว หรือว่าจะบังเอิญ เพราะถึงยังไงวายร้ายก็ต้องกินข้าว จะปรากฏตัวที่โรงอาหารก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แกเป็นใคร ถือดีอะไรมาขวางฉัน ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า อย่าเข้ามายุ่ง ถือดีอะไร ก็ถือดีที่ฉันเป็นคนของเธอ หรือนายไม่พอใจ เขาพูดว่าเขาเป็นคนของฉัน หรือว่าเขา ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนายท่านข้าคิดว่าความหมายของวายร้ายคือ เขาชอบ ยอมรับข้าเป็นเจ้าของแล้ว ข้ามันหมูเฒ่าไม่มีแรงที่จะสอนแล้ว เหนื่อยสลายตัวเถอะ ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ทฤษฎีรัก เลเวลแปด สตรีเหล็กผู้แข็งแกร่งหมื่นปี นึกไม่ถึงว่าฉันจะเดาถูกพวกแกมันชะ ชายโฉดหญิงจั่ว ฉันเมิ่งผิงจะไม่ยอมลามือง่ายๆแน่ ฉันจะทำให้พวกแกพังพินาศ นายยังคิดว่าฉันเป็นหลิงนั่วคนเดิมเหรอ คิดจะแก้แค้นตามสบาย เพียงแต่ว่า มีเรื่องอะไรมาลงที่ฉัน บอสหลิง ถ้านายกล้าแตะต้องเขาแม้แต่ขนสักเส้น ฉันจะทำให้นายรู้ว่าอะไรคือการสูญเสีย หลิงนั่ว นึกไม่ถึงว่าเธอจะกล้าพูดแบบนี้กับฉันต่อหน้าชายอื่น ไปกันเถอะ พวกนาย พวกนายเป็นใคร คิดจะทำอะไร นายน้อยสั่งว่าให้ไม่เอาถึงตายพวกพี่ๆ ต้องดูแลจัดการเมิ่งให้ดีแล้ว รับทราบ ฉัน ฉันมีเงินนะ ฉันจะให้พวกนาย อย่า อย่าทำฉันนะ อ้าย นายท่านวายร้ายตั้งใจมาหาท่านเลยนะ ท่านรีบอธิบายกับเขาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เร็ว ข้าทำอะไรตรงไปตรงมา ยังมีอะไรที่ต้องอธิบายอีก ข้ายอมนายท่านแล้วนายท่าน บอสหลิง เอ๊ะ นี่มัน นี่ นี่คือจดหมายรัก ในที่สุดวายร้ายก็ทนไม่ไหวลงมือกับข้าก่อน นายท่านทำไมท่านถึงมีความคิดแบบนี้ นี่เขาไม่ได้คิดจะถอนรากถอนโคนข้าหรอกใช่ไหม หยุดก่อนนายท่าน กระถางนี้ต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่ๆ ใช่ไหม นี่นายหมายความว่ายังไง เมื่อกี้เมิ่งผิงให้กุหลาบคุณช่อหนึ่งใช่ไหม ฉันปฏิเสธไปแล้ว ผมเห็นแล้วแต่ผมก็ยังไม่สบายใจ โคเวอร์กระถางนี้ ทุกวันที่คุณเห็นมันจะทำให้คุณคิดถึงผม จากนี้คุณรับได้แค่ต้นไม้ของผมเท่านั้น ห้ามรับดอกไม้จากคนอื่นเด็ดขาด ไวรัสมีความรู้สึกดีต่อนายท่านมากขึ้น ยินดีกับนายท่าน ยอดเงินในบัญชีท่านก็มากขึ้นตามไปด้วย ขอแจ้งให้ทราบ หากพยายามขึ้นอีกหน่อยก็จะสำเร็จภารกิจหลักที่หนึ่งแล้ว งั้นก็มาทำภารกิจให้มันเสร็จกันเถอะ เอ๊ะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันจะรักและทะนุถนอมมันให้เหมือนเป็นนาย หลิง นายท่านท่านแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ยอดเงินในบัญชีของท่านตอนนี้มากกว่ายอดหนี้ของหลิงเซิ่งกรุ๊ปเสียอีก สำเร็จภารกิจหลักเพื่อรักษาหลิงเซิ่งกรุ๊ปไว้ให้ได้ ในเมื่อสำเร็จภารกิจแล้วเจ้าก็ดูแลต่อด้วยแล้วกัน เมื่อกี้ท่านยังพูดอยู่เลยว่าจะเอามันเป็นตัวแทนเวลาย ก็ใช่ไง อยู่ในใจของข้าทั้งสองก็ไม่ต่างกัน อยู่ๆข้าก็คิดว่าเวลาช่างน่าสงสารจัง